อาจจะค่อยๆมา ตั้งเป้ากันนะว่า ระหว่างฟังนี้ก็ลองตั้งเป้าไปในตัวก็ได้นะครับว่าปัญหาสาเหตุเนี่ยคือถ้าเราเห็นปัญหาสาเหตุเนี่ยเป้าหมายมันมาเองว่าเราจะแก้ตรงไหน เพราะว่าเหตุเกิดที่ไหนก็แก้เหตุตรงนั้นที่ต้นเหตุนะครับแล้วก็วิธีการก็จะมาอีกทีนะครับว่าอ๋อตั้งเป้าอย่างนี้วิธีการจะเติมอะไรนะครับ ก็คือว่า เรื่องเนี้ยครับ ที่หมอพูดว่ากายการกระทำคำพูดหรือพฤติกรรมทางกายเนี่ยเช่นนอนดึกกินอาหารรสจัด หรือแม้กระทั่งแบบทำงานไม่ยอมพักมันเกิดมีเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยหรือเกิดอาการทางกายเนี่ยกลายเป็นว่ามีความรู้สึก ผื่นรู้สึกร้อนรู้สึกอะไรเนี่ยเป็นอาการแล้วแต่ที่มันแสดงออกได้เขาเรียกว่าเป็นอาการแสดงมันมาจากโลกด้านในที่มันมีปัญหา ซึ่งหลายคนเนี่ยต้องบอก process เนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องมีปัญหานะครับถ้าเป็น process ที่ดีก็มีนะครับเป็น process ที่ยกตัวอย่างบ่อยว่ามันมาจากข้างในที่เป็นไฟที่ดีเช่นเรามีรู้สึกให้คุณค่ากับความสำเร็จเรามีแรงบันดาลใจเรารู้สึกฮึกเหิมเราเกิดความคิดแบบ create มากแล้วเราทำแบบมีพลังเห็นไหมก็ดีเลย แต่ที่หมอพูดในนัยยะเนี่ยพอดีเจอคนที่แบบไม่สมดุลเนี่ย มันมาจากหลายอันที่เป็นความคิดที่ไม่สมดุลเนาะคือความคิดที่ลบหรือความคิดที่มันเครียดความรู้สึกที่มันกดดัน การรับรู้ที่มันแบบผิดเพี้ยนเช่นรับรู้ว่าต้องเร่งรีบบางทีแบบไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้หรือรับรู้แบบที่มันเพี้ยนๆเช่นฉันจะต้องสำเร็จเร็วๆฉันจะต้องแบบทำมันให้ดีกว่านี้ฉันต้องเปรียบเทียบไหมครับมันก็มาจากสิ่งที่เราโฟกัสแล้วก็เนี่ยครับตัวล่างๆคือธาตุประกอบสร้างเราดึงธาตุไฟมาใช้แบบไม่ healthy เราดึงเขาเรียกว่าไอ้พลังงานหรือธาตุประกอบสร้างเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบคืออันนี้มันเหมือนกับว่า หมอเนี่ยดึงมาจากปฏิจจสมุปบาทนะในแบบที่พูดเนี่ยคือบอกว่าเป็นตัวที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเหมือนเป็นพลวัตเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเราอยู่ตลอดไม่ได้มีตัวตนแต่ว่าอันนี้มันดูพูดในเชิงธรรมนะหมอก็เลยพูดง่ายๆมันเป็นธาตุที่ประกอบสร้างกันมาเหมือนเราดึงไฟพลังมาใช้คล้ายๆกับ อยู่ดีก็บ้าพลังมาจากไหนไม่รู้วันนี้ก็กลายเป็นคนที่แบบดูอ่อนโยนน้ำนิ่งคือเราปรับโหมดได้นะครับก็เลยบอกว่า เปรียบเหมือนที่เขาเป็นหนังจอมเวทเนาะพ่อมดแม่มดเนี่ยที่แบบเดี๋ยวดึงไฟมาใช้ดึงลมดึงน้ำดึงดินมาใช้ การดึงมาใช้เนี่ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ดึงมาได้เนาะเพราะเรามีวิญญาณธาตุนั่นเองเรารู้สึกได้เรา ใช้จิตของเราได้นะครับ อันนี้ครับอยากชวนให้เห็นว่าเราดึงไฟมาใช้แบบพอดีไหม แล้วลึกกว่านั้นนะครับคือ ชั้นข้างล่างนะครับคือเราให้คุณค่าหรือความหมายกับเรื่องอะไรเช่นใช้ให้คุณค่ากับความสำเร็จเราอาจจะดึงพลังไฟมาใช้แต่ตอนนั้นเราให้คุณค่ากับความสัมพันธ์เราอาจจะดึงน้ำมาใช้ให้ความกับความอิสระความสนุกความผ่อนคลายอาจจะดึงลมมาใช้ให้คุณค่ากับความมั่นคงความปลอดภัยอาจจะดึงธาตุดินมาใช้ คำว่าอาจจะเพราะบางคน ให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นลมก็ได้นะครับทำให้มันเกิดความสนุกสนานเนี่ยครับอันนี้ยกตัวอย่าง ที่พูดเรื่องนี้ครับก็มันมีเรื่องที่ละเอียดกว่านี้นะครับเคยทำไลน์ไปนะครับเช่นภูเขาน้ำแข็งพลวัต แกนสำคัญแห่งวงจรสนามพลังชีวิตองค์รวมไปดูรายละเอียดได้นะครับแต่ว่าอันนี้หมอมาชวนให้รีวิวนะครับว่า ในตัว planner ที่ทำไว้เนี่ยก็จะมีช่องให้บันทึกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราบันทึกแต่กายการกระทำอะไรการทำอะไรแต่ลืมบันทึกว่าเรารู้สึกอะไรความคิดอะไรหรือตอนนั้นเรากำลังรับรู้ตีความอะไรหรือตอนนั้นเราใช้ธาตุอะไร หรือแม้กระทั่งลึกกว่านั้นคือคุณค่าตอนนั้นที่เราให้เนี่ยถ้าเราเชื่อว่าคุณค่าที่เราให้มักจะดีงามเนี่ยเช่นเราให้คุณค่าความสำเร็จ อีกคนนึงให้คุณค่าความสัมพันธ์ มันก็ดีทั้งคู่เนาะแต่ว่าเราอ่ะดันใช้ไฟที่มันแบบไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ใช้ไฟที่มันรุนแรงเกินเราก็อาจจะแบบพูดจารุนแรงหรืออาจจะแบบรู้สึกแบบ ไปตัดสินเขาอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะเท่าทันมากขึ้นแล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นใช้ไฟดีๆนะครับหรือบางคนบอกว่าเป็นธาตุลมที่อยากจะแบบสนุกสนานมากแต่มันเลยเถิดกลายเป็นยังไงครับเป็นลมที่กลายเป็นขี้เบื่อเป็นลมที่แบบว่าโอเคไม่มีความแบบรู้สึกเป็นระบบระเบียบเห็นไหมครับแล้วก็บางทีไม่มีวินัยในการดูแลตัวเองก็เสียทั้งสุขภาพบางทีเสียทั้งงานบางทีเสียความสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะเราไม่แน่ไม่นอนนะครับ พูดเรื่องนี้มันเหมือนง่ายนะแต่ว่าเราทบทวนกันก่อนนะครับทบทวนให้ดีเนาะแล้วก็อาจจะค่อยๆมา ตั้งเป้าก่อนนะว่าระหว่างฟังนี้ก็ลองตั้งเป้าไปในตัวก็ได้นะครับว่าปัญหาสาเหตุเนี่ยคือถ้าเราเห็นปัญหาสาเหตุเนี่ยเป้าหมายมันมาเองว่าเราจะแก้ตรงไหนเพราะว่าเหตุเกิดที่ไหนก็แก้เหตุตรงนั้นที่ต้นเหตุนะครับแล้วก็วิธีการก็จะมาอีกทีนะครับว่าอ๋อตั้งเป้าอย่างนี้วิธีการจะเติมอะไรนะครับ น้องตุ๊กมานะครับเดี๋ยวไอ้ภาพภูเขาน้ำแข็งที่เปรียบเทียบวันนี้เคยขึ้นให้ดูเนาะอาจจะขึ้นให้ดูแป๊บนึงนะครับ ไอ้ที่เปรียบเทียบเนาะว่า ข้างล่างนี่เป็นเหมือนเขาเรียกความรู้เท่าทันกับความไม่รู้เท่าทันนะครับก็คือตัวอะไรครับ จริงๆถ้าจากบาลีเขาเรียกว่าอวิชชานะครับคือมีวิชาหรือมีอวิชชาคืออวิชชาคือความไม่รู้ไม่เท่าทันวิชาคือความรู้เท่าทันคือสติมันจับทำให้เราเกิดปัญญาทันไหมนะครับแต่หมอพูดภาษาแบบไม่ใช่บาลีจ๋าเนาะก็เลยแบบพยายามให้เห็นง่ายๆนะครับว่าลึกๆแล้วว่าตอนนั้นรู้เท่าทันไหม อันนี้อาจจะพูดขอหรือพูดแบบย่อเนาะเพราะเราจะต้องมีเรื่ององค์รวมอีกนะครับ คือ ถ้า process ไฟมันเกิดขึ้นดีเนี่ยมันก็จะแบบเนี่ยครับให้คุณค่า ให้ความสำเร็จ มีประสิทธิภาพดึงไฟมาใช้เราโฟกัสที่งานรับรู้แบบเอ้ยงานกำลังแบบเร่งรีบแล้วก็เราจะมีความฮึกเหิมรวมถึงอะไรครับรวมถึงเราก็จะแบบคิดว่าเอ้ยเอางานกลับไปทำต่อที่บ้านแล้วก็ผลลัพธ์ก็คืออาจจะนอนดึกหรือว่าใช้พลังมากแต่ว่าก็งานเสร็จนะอันนี้คือมันก็เดี๋ยวพวกดีไม่ดีต้องขึ้นอยู่กับตัวเองนะครับว่า พลังไฟแบบนี้มันอาจจะพอดีคือมันก็ทำให้เราเคลื่อนไหวไปข้างหน้าได้หรือมีประสิทธิภาพแต่มันจะทำให้เราเครียดไปไหมนอนดึกไปไหมหรือกระทั่งแบบ ละเลยคนใกล้ตัวไปไหมอันนี้ต้องลองพิจารณาตัวเองหรือกลายเป็นทำไปเรื่อยๆธาตุไฟกำเริบอย่างที่บอกตอนใช้เนี่ยไฟมันเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนตอนทำกับข้าวเนี่ยใช้ไฟพอดีมันก็อาหารสุกใช้ไฟมากไปก็ไหม้ใช้ไฟน้อยไปก็กลายเป็นอาหารมันชืดไม่สุกเห็นไหมครับไฟคือธรรมชาติเราใช้พอดี น้ำก็เช่นกันนะครับพลังน้ำมันยกตัวอย่างเนาะ บางคนบอกว่าฉันชอบมักจะให้คุณค่ากับความสัมพันธ์การดูแลการเชื่อมโยงก็ให้พอดีเราก็เลยสนใจความรู้สึกคนอื่นสนใจความสัมพันธ์ที่ดีเราก็อะไรครับเราก็จะรับรู้แบบบรรยากาศในการทำงานการมีส่วนร่วมความรู้สึกของเราก็จะมองไปที่อะไรที่เราได้แบบเหมือนกับ เป็นมิตรกันนี่ครับแล้วเราก็จะรู้สึกอะไรครับอิ่มเอมใจ รู้สึกชื่นใจ รู้สึกเอ้ยมีความรู้สึกแบบ ชุ่มชื่นนะครับ มีชีวิตชีวา ความคิดก็มักจะเกี่ยวกับยกตัวอย่างในนี้คือชวนคนไปกินข้าวเย็นนี้ หรือบางทีเข้าไปถามความรู้สึกเขาก็ลองคิดดูซิการกระทำเราก็เช่นกันนะครับ เราก็จะการกระทำแบบชวนเขาไป ได้เข้าไปคุยได้เข้าไปปฏิสัมพันธ์คำพูดแล้วก็จะเห็นไหมคนพูดก็จะพูดแบบน้ำเย็นๆอ่อนหวาน สิ่งเหล่านี้ครับมันก็แสดงออกมาทั้งทางความรู้สึกความคิดหรือว่าการกระทำคำพูดเราได้นะครับ แต่ถ้ามันมากกว่านั้นก็กลายเป็นอะไรครับ น้อยใจที่พูดไปตอนต้นนะครับ สไตล์แบบน้อยใจ เก็บอารมณ์ ไม่กล้าพูด เกรงใจ ไม่กล้าตัดสินใจ กลายเป็นว่ามีปัญหาทั้งตัวเอง มีปัญหาทั้งความสัมพันธ์ มีปัญหาทั้งงานได้นะครับ หรือกลายเป็นความเจ็บป่วยได้นะ อย่างที่บอกน้ำมันโอเวอร์นะ เก็บไว้มากๆก็กลายเป็นน้ำเสีย กลายเป็นซีสต์กลายเป็นเนื้องอก กลายเป็นพวก เลือดข้นข้างใน ออกมาข้างนอกก็กลายเป็นผื่น กลายเป็นภูมิแพ้ หรือบางทีกลายเป็นอารมณ์แบบ อ่อนไหวง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ที่พูดเรื่องภูเขาน้ำแข็งเพราะว่าธาตุที่มันปรากฏมากหรือน้อยเนี่ยมันมาจากใต้ภูเขาน้ำแข็งที่ไม่ใช่แค่ชั้นเดียว ไม่งั้นหมอไม่มาเวิร์กช็อปไม่มา จัด coaching หรือไม่มาแบบแก้ปัญหาแบบในเชิงลึกหรอกครับ เพราะว่าต่อให้หมอมียาที่ดีนะครับ ยามีเต็มเลยครับที่นี่มียาทั้งแคปซูลมียาผงยาต่างๆนะครับ มันดีนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่ากินไปได้ผล หรือว่ามีกระบวนการกดจุด มีกระบวนการ ช่วยคนไข้นะครับ แต่ว่าถ้า ใต้ภูเขาน้ำแข็งเขาไม่เปลี่ยน หรือมันไม่เกิดการปรับนะครับ มันก็จะกลับมาสู่วงจรอุบาทนะครับ วงจรเสียสมดุลเหมือนเดิมนะครับ